ตอนนี้มาลาดลีคุยกันนี้ดีกว่า
ขาย
สว
อ๋อสวกำลังดัง
สูงวัย
จะเล่นไหม จะเล่นเดี๋ยวจะพาเล่น
เขายิงกันดู
ใส่พริกแกงก่อนเลย
ใส่พริกแกงก็เลยคือคั่วให้พริกแกงหอม กูบอกแล้ว
อันนี้ก่อนเลย
เฮ้ยจิ้มน้ำจิ้มดิ
ฮะน้ำจิ้มไม่ใส่ถ้วยอ่ะ
นี่ไง
ขายของไงเรา
เอาจิ้ม
เฮ้ยไม่เห็นขวดดิ
นี่ขวดเนี่ยขวดเอา
ขวด
อร่อยไหม นี่กระทะร้อน
ถึงแล้ว Buffalo View เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าพี่เอเขาอยู่ไหนเพราะว่าเคยมาหาแกนานแล้วนะแล้วก็ไม่ได้มานานละ พี่ เอ พี่เอ อุ้ยขาวขึ้นเยอะเลยอ่ะไม่เจอ
โอ้
เอาจริง
ไม่ใช่นะ นี่ทรมานคนแก่โอ้ยนัดกี่โมงเนี่ย
8 โมง
นี่เที่ยง
ก็นานๆมาราชบุรีไงมันก็แวะนู่นแวะนี่โอ้โหร้านสวยๆเพียบเลยจริงๆอะนัดพี่ไว้แต่ผมไปหาลุงลงก่อน
ครัวลุงลง
ครัวลุงลัง
ทีมงานส่งอะไรเนี่ย
อ้าวไม่ได้ติดไมค์เหรอ
นี่สดๆแล้ว
ชิบหายแล้วได้ยินไหมเนี่ย
โอ้โหอ่ะมันต้องหนีบที่หัวนม
อันนี้
แล้วยังไงไปหาพี่ลงมาก่อนเฮ้ยพี่ลงร้านพี่ลงก็อร่อยนะ
ไม่ได้ไปเขาบอกว่าอันนู้นหมูหัน อันเนี้ยควายหัน
ไม่ ควายหันแม่งหันหน้าไปลงน้ำตายห่าเลย
เอาควายที่มี2ตัวควายเผือกอะ
ก็ ตายไปตวงแล้วลูกน้องเลี้ยงดีจัด
แล้วตอนนี้เนื้อมันไปไหนอะ
เขาเป็นควายที่เรารักเราก็ดูแลเขาอย่างดีมาตั้งนานแล้วเราก็
อ๋อก็เลยไม่กิน
แดกซะแดกซะ
แล้วไอ้เกล็ดเดนตัวนั้นที่ตายอ่ะ
ก็มีคุณประโยชน์เหมือนกัน
หมาก็แดกอ่ะ
<laughs>
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยตัวเหี้ยวิ่งเต็มเลย ตัวเหี้ย
ตัวเฮียมีเฮ้ยไม่มี ไม่ได้ดิ
มีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มนี่ตัดข้าวน้ำจิ้มหมาเหรอ
ไปดู นี่น้ำจิ้ม
คืออะไรวะเนี่ย
มาราชบุรีต้องเจอไท ธนาวุฒิ
แน่นอน
เป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมด
เฮ้ยจริงเปล่า
แต่ว่าแบงค์อ่ะ
ติดแบงค์ไว้หมดเฮ้ยตอนนี้มาลาดลีคุยกันนี้ดีกว่า
ขาย
สว
อ๋อสวกำลังดัง
สูงวัย
จะเล่นไหม จะเล่นเดี๋ยวจะพาเล่น
เขายิงกันดู
เมนู
นี่ไงเมนูที่ร้านอยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินเผ็ดๆอ่ะ
เอางี้มาเอาพื้นฐาน basic อาหารป่า เผ็ดๆหมูป่าผัดเผ็ด
แค่เนี้ย
ไม่เหมือนคนอื่น
ขอแบบพริกแกงจัด
เอาอะไรมาผัดก็ได้ถ้าพริกแกงอร่อยโอ้ยเฮียเราก็มี
ก็อันนี้มีน้ำจิ้มด้วย
อุ้ยนี่น้ำจิ้มพี่เองพี่ขายหมูกระทะ
คือปกติที่เนี่ยรอบที่แล้วเรามาเนี่ยมากินหมูกระทะ
สุกี้
แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ตอนนี้ทำน้ำจิ้มสุกี้ขายด้วย
นี่โค้ด นี ไงเฮ้ยน้ำจิ้มพี่อร่อยที่สุดในโลก
อร่อยไหมไม่เก็บไว้แดกเอง
ปล่อยเขาทำ
<laughs> น้ำจิ้มซุกี้
ใช่จริง
แสนนากา
ในไข่ธนาวุฒิไอ้บ้าแต่อยากกินเผ็ดๆใช่ไหม
เผ็ดเผ็ด
จริงๆมันมีหลายๆอย่างแต่วันนี้มันมีเนื้อหมูป่าอยู่
ดูของแท้เป็นเปล่า
เป็น
มันเป็นยังไง
มันมีรู
ฮะ
ขนมันมีรูสามรูใช
สามรูเฮ้ยขอ่งจริง
ของจริง
แล้วตัวเฮีย
จะมีแลบลิ้นออกมา
เข้าครัวดีกว่าดูแล้วเลอะเทอะ
คิดก่อน
บอกเลยว่าครัวสะอาดอย่างแรก
ล้าง
แต่อย่างที่สองคือผมโกหก <laughs> แต่พวกนี้สะอาด
ใช่
กระทงกระทะอะไรเงี้ยโอเคลูกมือ
มึง ช่วยหน่อยหยิบของใส่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ได้ยาก
ใช่เปล่า
อย่างอื่นยากกว่านี้
<laughs> โอเค
เมนูวันนี้มีผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่าไหนหมูป่า
หมูป่าอยู่นี่
แล้วถ้าเป็นมุสลิมอ่ะ
ฮะ ไอ้ไม่เป็นไรนี่หมูป่าไม่ได้
อ๋อ
กินได้
<laughs> เขาบอกเชี่ยไม่ได้
อ๋อเหรอ ทำไมไอ้แช่มันกินได้
อ๋อพี่แช่มเป็นมุสลิมเหรอ
ใช่
อ้าวพี่ไม่ใช่พี่แช่มเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวพี่ใครวะ
ไทย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม้พิลมพร ไทยธนาวุฒิ
โอเค
ทำไมไอ้แช่มกินได้วะกูไม่เข้าใจ
หนึ่งผัดเผ็ดหมูป่า
ใช่
สอง
เอ็นคั่วตับตุ๋นผัดกะเพรากระทะร้อนนรกแล้วก็ผัดไทยธนาวุฒิสุดยอดที่สุดแล้ว
เฮ้ยอันนี้โดนว่ะ
อันดับแรกสำคัญเลยก็ต้องพริกแกง
ต้องใช้พริกแกงเผ็ด
ใช่พริกแกงเผ็ดจะใช่พริกแกงจืดได้ไงอ่ะ
มันมีพริกแกงเขียวหวาน
ก็ผัดเผ็ดอ่ะ
ไม่รู้ว่าทำไม่เป็นไง
จะทำเป็นพริกแกงจืดได้ไง
พี่จะได้ดูฉลาดไง
อ๋อ
หมูป่าไม่ใช่หมูบ้าน
หมูป่า ไม่ใช่หมูบ้านพริกไทยอ่อนแล้วก็
สำคัญไหม
สำคัญไม่สำคัญเนี่ยแล้วก็อันนี้อะไรวะอันนี้
มะกรูด
ใบมะกรูด
เดี๋ยวใช่ เชฟเรา
ใช่
ไอ้ที่ลูกมือก็ไม่ได้เก่งนะงงๆอยู่นะ
ทำไม่ได้ กระชาย
กระชาย
พริก
พริกชี้ฟ้า
ชี้ฟ้าแดงเขียวแต่
ถ้าไม่ใช่พริกชี้ฟ้าพริกหยวกได้ไหม
งหน้าจี ไม่เอาไฟพริกชี้ไปทางไหนก็ได้ขอให้มันชี้ไปสักที่หนึ่งเรามาตามไป
คุยไป
โอ้โหเดี๋ยวไม่ได้สาระเรามาเริ่มต้นผัดกันจ้ากัน
ไอ้เหี้ยเสียงดังแต่ไฟ
ไฟไม่ติดไอ้เหี้ยกูก็ตกใจ
เดี๋ยว พี่ทำเป็นเปล่าเนี่ย
มันไม่ค่อยมีไฟนะครับ ก่อนอื่นใส่น้ำมันนะครับ
อันนี้น้ำมันอะไร
ถ้าอร่อยจริงๆนะต้องใช้น้ำมันหมู
อันนี้น้ำมันอะไร
อันนี้น้ำมันรำข้าว
ก็ไม่อร่อยเลย
อร่อยอร่อยเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราป้องกันแบบเผื่อคนเขาเป็นมุสลิม
ไม่ได้ตั้งแต่เมนูแล้วกินไหม
แล้ว เดี๋ยวกูโดนบูลลี่
ใส่พริกแกงก่อนเลย
ใส่พริกแกงก็เลยคือคั่วให้พริกแกงหอม โอ้พริกแกงเขาดี
ทำไมเคาะทำไมเคาะทำไม
กูบอกแล้วหมูป่าเนี่ยเรากลัวผัดไม่สุกเราก็ไปลวกไว้ก่อน เห็นไหม โอ้โหไอ้เหี้ยจางมันชิบหายเลยเอาเฮ้ยอะไร
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ตากล้องแม่งเอาเป็นหมาเลย ปลาหน่อย
ทำไมพี่ไม่มีลูกมือ
ทีนี้มีเคล็ดลับ
นั่นคือ
นั่นคือเราใช้นมสดแทนกะทิ ปกติเขาใช้น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยผมไม่ใส่ ผมจะใช้นมข้นหวานแทนเพราะว่ามันมีความมัน บีบนิดหน่อย คือแดกกับขนมปังได้
ไอ้เหี้ยเอาไม่อยู่จริงวะ
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน หมาไม่แดกหมาไม่แดก อาจารย์มา
หมาไม่แดกใส่จานได้ไงเราเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ผัดเผ็ดหมูป่าบายไท ธนาวุฒิ
ครับผมนี่เราเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูผัดไทยกัน
ไม่ได้ถูกนะ65 บาทเนี่ย
แพงกุ้งแห้งแพงจะตาย
แล้วพี่ขายที่ละ50แล้วพี่ได้กำไรไงวะ
ใช้ใจไงใช้ใจบันดาลแรง และนี่ครับซอสเข้มข้น ของไท ธนาวุฒิ
มันทำจากอะไรอ่ะ
ทำจากเอ้าก็ซอสผัดไทย
ความลับไหมความลับไหม
มีรับ ต้องเข้าครม.พริกป่นหน่อย
โอ้โหอันนี้จะเป็นผัดไทยขี้เมาป่ะขี้เมา
เฮ้ยไม่มี
ไม่มีแล้วเลิก
เลิก
เข้าพรรษาหยุดออกพรรษา
ก็แดกต่อ
อันนี้อะไรหมูกุ้ง
หมูกุ้งผัดไทยเนี่ยมีเคล็ดลับคือตอนหลังๆเราต้องเร่งไฟเพื่อให้น้ำตาลเนี่ยมันมีสีไหม้นิดๆมันจะได้มีกลิ่น
คาราเมลหน่อยๆ
ใช่สีมันจะเปลี่ยนเห็นไหมสีมันจะเริ่มเปลี่ยน
เออทำไมไม่เปิดร้านขายผัดไทยอ่ะ
เปิดแล้ว
แล้วเป็นไงขาย
เจ๊งแล้วเรียบร้อย
รอ
มันไม่มีคนช่วยทำโหพี่ทำเป็นชายพี่อะไรอย่างเงี้ยมีคนติดต่อ
ทำหลายอย่าง ไม่ทำไมไม่ทำอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ จริงๆว่าจะทำสับปะรดก่อนอะถ้าทำสับปะรดเป็นก็เป็นทุกอย่าง
แต่
ทำไม่เป็นสับปะรดไง เงียบเลยเห็นไหม หอมไหม
หอมอันนี้หอมจริง
วันนั้นอะพอดีไปเล่นคอนเสิร์ตก็ต้องขนข้าวขนของไปผัดหน้าคอนเสิร์ต อ้าวไม่เข้าใจ
นี่ผัดไทยธนาวุฒิ นี่มาที่เดียวนี่ได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลย
ปิ้งย่าง
ไม่ได้อย่างเดียวสาระ
เอาใหม่5 4 3 ร้านนี้อะไรอ่ะ
จะอร่อย อันนี้โอ้โหอันนี้ต้องลืมบอกอันนี้โคตรอร่อย
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ต้องลืมบอกคือ
อันนี้พริกดองพริกดองไทยธนาวุฒินี่ดองข้ามปีนะดองประมาณ2 ปีแล้วเพียงแค่คุณนี่นะครับตักพริกใส่ในนี้
อันนี้เหมือนใส่แล้วนะ
ย่างนี่ใส่ในนี้หน่อยนึง เป็นไงพอใส่พริกดองไปรสชาติดีไหม
เหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้โหอย่าไปเปรียบเทียบขนาดนั้นลองกินผัดไทยก่อน
เส้นนุ่ม อร่อย
มันต้องผัดแห้งๆหมูป่าผัดเผ็ด
กรุบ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 อร่อยที่เมาดีๆนี่เอง
ใช่
ดูแล้วทำเป็นใส่เนยก่อน ให้เนยละลายก่อน
พอแล้ว
แล้วใส่หมู
ไม่ใช่
นะ
ไข่
ผมไม่เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหนี่อะแดปเลยเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
นี่
เห็นไง
ชูชา
เจ๋งไหมเจ๋งไหม
คือต้องมาคู่กันนะ
ใช่
อันนี้ก่อนเลย
เฮ้ยจิ้มน้ำจิ้มดิ
ฮะแล้วน้ำจิ้มไม่ใส่ถ้วยอ่ะ
นี่ไง
ขายของไงเรา
เอาจิ้ม
เฮ้ยไม่เห็นขวดดิ
นี่ขวดเนี่ยขวดเอา
เขากลัวไม่ได้ขาย
อร่อยไหม นี่กระทะร้อน
น้ำจิ้มอร่อย
กะเพราร้องยาง
ใช่ไฟลุกเลยอ่ะ
เอาไข่แดงไปราดดิเจาะ ราดบนนี้เยอะๆ ไง
ร้อน
อันนี้เขาเรียกว่าเผ็ดร้อนจริงๆ
โหก็ถือว่าเที่ยงนะร้อนนะแต่ว่าบรรยากาศก็ยังดีแต่ถ้าเย็นๆ
โอ้โหที่นี่ลมดีลมดี
ด้าน
หน้าหนาวยิ่งดี
นี้เป็นท้องนา
ท้องนา
ด้านนี้เป็นหอไอเฟล
หอไอเฟล มีภูเขาด้วย
ธุรกิจพี่ทำอะไรเนี่ย Buffalo View คือที่กางเต็นท์กินอาหาร
คืออะไรก็ได้ที่มาสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ อยากจะมาเป็นกรุ๊ปอยากให้ผมทำอะไรว่ามา
แล้วพี่เอร้องเพลงให้ไหม
ได้
เฮ้ยหลายแสนนะ
เดี๋ยวลดครึ่งหนึ่งเลยถ้าผมอยู่สมมติว่ามีงานใครจัดเลี้ยงผมอยู่ผมร้องเพลงให้ฟรีเลยหน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเริ่มเป็นศุกร์ที่4ของเดือนหรือศุกร์ที่3ของเดือนจะมาเล่นคอนเสิร์ตให้ดูฟรี
ติดต่อได้ไงพี่
ติดต่อที่นี่เลยครับเพจ Buffalo View
Facebook
Facebook
รู้จักช่องตั้งโต๊ะยัง
ช่องตั้งโต๊ะช่องของใครอ่ะดังมากเลยอ่ะ
เทปแรกเลย
เทปแรกเลยอ่ะโอ้ขอให้ร่ำรวยเฮงเฮง
วันนี้ก็ฝาก Buffalo View นะครับราชบุรีนะครับกับน้ำจิ้มพี่เออันนี้เป็นธุรกิจของพี่เอไทยธนาวุฒิ
ครับ ครับผม ครับครับ
สำหรับเกษียณ
เราจะมานั่งตำน้ำจิ้ม
ขนาดหมาเนี่ยยังเหลือ3ขาเลย
โอ้เนี่ยเอาไปย่างกิน
ฝากตั้งโต๊ะด้วยนะครับ Facebook Page แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็สามารถไปดูได้ใน
ครับผม
TikTok ด้วยวันนี้ลาพี่เอก่อน
ครับฝากกดไลค์กดติดตามตั้งโต๊ะด้วย
แล้วก็ Buffalo View
ครับผม
เกี่ยงกันอยู่เนี่ย
ได้เจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้นะ เฮ้ยไปแล้ว ลองเอาหมู
เต้าเจี้ยว
ไม่ได้ใส่เต้าเจี้ยวโกหก
เอานี้ไม่มีเต้าเจี้ยวอ่ะ
ไม่มี เอาในจิ้ม
แล้วเขาเรียกกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่น
เต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้น้ำแดงๆอ่ะ
อ๋อมันเต้าเหมือนกันเฮ้ยชิมก่อนด
เอา
ี
ลืมรับ